สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่3สิงหาคมนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงแดงเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของเปแอสเชนะครับที่ให้ความสนใจไปที่โจเอลมาติปของเรานะครับรายละเอียดเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของ คาร์ลอสครับดิเอโก้คาร์ลอสกองหลังของเซบีย่าก็มีมาอัปเดตกันด้วยแล้วก็เรื่องราวที่หงเราสนใจเด็กของทีมปืนใหญ่นะครับเป็นใครเดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึงส่องอัตราต่อรอง6แข้งเป้าหมายและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Liga 911นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือนะครับมีระบบสร้างรายได้ด้วยลิงก์รับทรัพย์ค่าคอม 1% นะครับสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ แล้วก็ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทอง ยาถ่าย123นะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้สามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจ Facebook แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับสั่งซื้อสอบถามได้เลยนะครับ มาดูข่าวสารที่เตรียมให้ในวันนี้นะครับไล่เรียงกันไปอันแรกมาดูภาพสีสันกันก่อนนะครับหลังจากที่เราเปิดตัวไนกี้ไปนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแผ่นป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอกแผ่นป้าย New Balance เก่าออกแล้วก็เอาแผ่นป้ายใหม่มาแปะเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ที่แอนฟิลด์นะครับ นี่ เป็น ภาพ ลิเวอร์พูล X Nike ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วก็ ดูอย่างที่พูดไว้นะพอเปลี่ยนเป็นเสื้อของซีซั่นใหม่ แล้วพอนักเตะเราใส่เนี่ย แม้ว่าของ Nike หลายๆคนอาจจะมีวิจารณ์แต่พอเป็นนักเตะเราใส่แล้วมันดูสวยขึ้นนะรู้สึกไหมเนาะดูสวยขึ้นอย่างที่พูดไปเมื่อวานนะครับอันนี้ก็สีสันประมาณนี้ มาดูกันที่เรื่องราวของเดียร์ ลอฟเรนกันบ้างนะครับก็เพิ่งเดินทางไปถึงรัสเซียนะคือเซ็นสัญญาไปก่อนอันนี้แล้วนะครับ ตกลงกันแล้วแต่อันนี้เพิ่งไปถึงรัสเซียแล้วก็นี่มีการเลือกเบอร์เสื้อเบอร์6ด้วยนะ เลือกเลยนะครับเบอร์6เดียร์ ลอฟเรนนี่แล้วก็มีเซ็นให้ดู ก็ ถึงทีมใหม่แล้วก็ขอยินดีกับเดียร์ ลอฟเรนด้วยก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะ นี่แล้วเขาก็มีส่งข้อความให้สัมภาษณ์ถึงแฟนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยนะครับ ก็เป็นแชมป์รัสเซียปีที่แล้วก็ขอให้ได้แชมป์รัสเซียต่อเนื่องแล้วกันนะครับสำหรับเดียร์ ลอฟเรนเฮ้ ทำไมมันเขียนอย่างเงี้ยโดเฟอะไรเนี่ยหมายเลข6คือไงหรืออย่างนี้หรืออันนี้มันคืออ่านว่าลอฟเรนภาษา อันนี้คือภาษารัสเซียใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็อวยพรให้โชคดีนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของ โจเอลมาติปนะครับมีข่าวนะครับจากสื่ออย่างอาเล่เลสไลออน สื่อนี้เป็นสื่อใน ประเทศแคมารูนครับเอาง่ายๆสื่อที่รายงานเป็นสื่อ จากแคเมรูนสื่อท้องถิ่นแคเมรูนรายงานนะครับว่าเนี่ยสื่อนี้นะให้ดู ชื่อของสื่อแล้วก็ให้ดูไว้ก่อนนะครับเขาบอกว่า เปแอสเชนะครับหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับให้ความสนใจโจเอลมาติปนะ มีความสนใจอยากจะดึงโจเอลมาติปไปร่วมทีมนะครับโดยทางกุนซือนะครับอย่างโทมัสทูเคิลแล้วก็เลโอนาร์โดนะครับผู้อำนวยการกีฬา เล็งแล้วก็ร่างรายชื่อของโจเอลมาติปเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะนำไปแทนที่ของติอาโกซิลวานะครับติอาโกซิลวาเนี่ย เขาหมดสัญญากับทีมนะครับย้ายแล้วก็ไม่ต่อสัญญาก็คือจะเป็นนักเตะแบบฟรีเอเย่นซึ่งหมดสัญญาไปแล้วแล้วเปแอสเชก็ต้องตามหาตัวแทนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ผู้จัดการทีมและผู้อำนวยการกีฬาของทางฝั่งเปแอสเชเขาเล็งเลยว่าอยากจะได้โจเอลมาติปไปร่วมทีมแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมชาติด้วยอย่างเอริก แม็กซิมชูโปโมติงเนี่ยอันนี้เขาก็เป็นแคมารูนเหมือนกันซึ่งน่าจะมีส่วนร่วมในการช่วยพูดช่วยคุยกับ ให้มาติปย้ายมาร่วมทีมได้อันนี้คือสิ่งที่สื่อเขารายงานนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สื่อเขารายงานทีนี้ มันก็ต้องกลับมาสู่ในมุมของลิเวอร์พูลเลยครับว่าเอ๊ะจะเอายังไงกับโจเอลมาติป คือตอนนี้เราเหลือเซนเตอร์อาชีพแค่3คนฟานไดโกเมสมาติปแล้วถ้าไปปล่อยมาติปอีกคนเนี่ยเราจะเหลือเซนเตอร์อาชีพเพียงแค่2คนแล้วมันจะต้องมาตามหากันยังไงในซัมเมอร์นี้นะครับ มันจะคุ้มค่าหรือไม่โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่ปล่อยมาติปอยู่แล้วครับยังไงมาติป ดีพอที่จะเบียดกับโกเมสอยู่แล้วฝีมือเนี่ยไม่ได้แพ้โกเมสเลยแล้วก็หลายๆคนอาจจะนึกว่า มาติปอายุเยอะแล้วหรือเปล่าจริงๆอายุน้อยกว่าฟานไดด้วยนะครับฟานไดอายุ29ปีแต่มาติปเนี่ยอายุ28ประมาณนี้ แล้วที่สำคัญนะครับสัญญาของเจอร์มาติปเนี่ยเหลือถึงปี 2024 เพิ่งต่อกันไปเมื่อไม่นานนี้ดังนั้นถ้าสัญญามาติปเหลือ4ปีแปลว่า ผมว่าเขายังอยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของลิเวอร์พูลแล้วถ้าไปเอเชียจะมาเอาจริงถึงมุดท้ายที่สุดนักเตะอยากย้ายนะสมมุตินะ ผมว่าก็ราคาไม่ถูกเพราะว่านักเตะเหลือสัญญากับเรา4ปีแล้วก็มีดีกรีนะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะผมว่ามี 30-40 ล้านน่าจะขายได้คือเราคงไม่ปล่อยราคาถูกๆเท่าๆแน่นอนนะครับอันนี้ก็รอติดตามกันผมยังไม่ทราบว่าไอ้สื่อแคมารูนเจ้าที่ผมพูดสักครู่นี้ มันน่าเชื่อถือแค่ไหนแต่อย่างน้อยๆมันเป็นสื่อแคมารูนไงก็เลยนำมาพูดคุย ให้ทราบกันแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันนะครับส่วนเรื่องราวของดีว็อกโอริกี้มีคนถามเข้ามาในแฟนเพจของผมนะครับ inbox เข้ามาจริงไหมมีข่าวว่าแอสตันวิลล่าให้ความสนใจดีว็อกโอริกี้อ่ะก็ดูสื่อที่รายงานนะครับก็คือเดอะซันนะสื่อพระอาทิตย์ที่พวกเรา เชื่อกันอยู่แล้วว่าไม่ได้มีความน่าเชื่อถือใดๆทั้งนั้นคือโอเคลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาปล่อยโอริกี้ถ้าได้ข้อเสนอดีๆ พร้อมพิจารณาแต่ พอสื่อมันมาจากเดอะซันอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่ต้องฟังต่อดีกว่าปิดเลยดีกว่านะครับ มาดูกันที่ เรื่องราวของดิเอโก้คาร์ลอสนะครับคนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับเรามานานแล้วนะครับสักพักหนึ่งหลายเดือนแล้วแต่ช่วงหลังก็เงียบหายไป ล่าสุดเนี่ยที่อยากจะอัปเดตก็คือมีทีมที่สนใจและเป็นสื่อที่จริงจังกว่าที่เราเคยมีข่าวคือก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีข่าวนะครับเพื่อนๆแต่มันจะมาจากสื่อแบบฝั่งสเปนและเป็นสื่อที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือจากฝั่งสเปนแต่รอบนี้เป็นสื่อฝั่งอังกฤษรายงานเองเลยอย่าง The Telegraph นะครับสื่อน้ำดีของอังกฤษนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีมที่มา เป็นทีมที่ให้ความสนใจดิเอโก้คาร์ลอสแบบจริงจังนะตอนนี้โดยหลังจากที่เพิ่งได้แชมป์ FA คัพไปเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าก็พยายามที่จะ เสริมกองหลังให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็เล็งไปที่ดิเอโก้คาร์ลอสนะครับ ซึ่งค่าตัวเนี่ยไม่เบาเลยนะครับมีข่าวว่าตั้งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่68ล้านนะแล้วก็ถ้าจะยอมลดเนี่ยก็ลดได้ไม่เกิน50ล้านประมาณนั้นก็คือราคาแพงมากนะครับสำหรับกองหลังวัย27ปีคนนี้ ทีนี้ สิ่งที่ผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งถามว่ามันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไง ก็คือหนึ่งมันเคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลใช่ไหม แต่เทเลกราฟเนี่ยเท่าที่ผมไล่อ่านดูนะครับผมอ่านดูมาแล้วไม่ได้ใส่ชื่อลิเวอร์พูลเข้าไปเลยแสดงว่ามีอาร์เซนอลนะสนแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้สนนะครับก็ แสดงว่าตรงกับที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าเราไม่ได้น่าจะสนใจดิเอโก้คาร์ลอสอยู่แล้ว ทางเอ็กโคเขาก็ไม่ได้เล่นข่าวนี้นะครับดังนั้นก็ปัดตกโต๊ะไป1คนส่วนเด็กเทพของอาร์เซนอลคนนี้นะครับฟอราลิน บูโลกันนะครับเป็นกองหน้านะครับเด็กเทพนะครับวัย19ปีของทางอาร์เซนอลนะครับที่ตอนนี้เหลือสัญญากับอาร์เซนอลปีเดียวและยังไม่สามารถต่อสัญญากันได้เป็นเด็กเยาวชน U23 นะครับ ลิเวอร์พูลเราก็ให้ความสนใจนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเราเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ เจ้าหนูคนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีทีมอื่นที่ให้ความสนใจด้วยนั่นก็คือเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อีกหนึ่งทีมจากเยอรมันที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อสื่อที่รายงานข่าวนี้นะครับต้องบอกว่ามาจากสื่อที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับอย่าง Sky Sport นะครับดังนั้นรอติดตามกันว่าลิเวอร์พูลเราจะเสริมเด็กเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งหรือไม่โดยบูโดกันเนี่ย ซีซั่นนี้ นะอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยหรือเปล่าไม่รู้เพราะได้ลงเล่นเพียงแค่15เกมแต่15เกมของบูโดกันเนี่ยดูจำนวนประตูนะครับยิง10จ่าย4นะเรียกได้ว่าผลงานดีนะครับเพียงแค่ว่าไม่ได้ลงเล่นทุกนัดไม่รู้ว่าเพราะอะไรอันนี้ก็รอติดตามกันดูแต่ว่าผลงานดีนะ และมาจากสื่อที่น่าเชื่อถือด้วย วันนี้มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับอาร์เซนอลเยอะมากนะครับมีโอโจโกนะครับสื่อในประเทศโปรตุเกสบอกว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยร่วมวงล่าเจ้าผู้รักษาประตูคนนี้นะครับชื่อว่าริคาโด ฟานเดเลนนะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตู ทีมชาติโปรตุเกสอายุต่ำกว่า18ปีนะครับแต่ตอนนี้อายุ17ปีนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นมือ2นะครับขึ้นมาเป็นมานั่งสำรองของทางทีมเบเรเนนเซสนะครับในโปรตุเกส นะอันนี้ก็รายงานสั้นๆประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าว gossip เท่านั้น ไหนๆวันนี้นะครับจะรายงานถึงข่าวเชื่อมโยงลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลตลอดแล้วเนี่ยมีอีกครับ ผมว่าเราน่าจะจำคนในภาพนี้ได้นะครับคริสมอร์แกนเนี่ยนะครับคนในภาพนะคือคนขวาเนี่ยคีแรนเทียนี่นะแบ็คของอาร์เซนอลแต่คนซ้ายเนี่ย ผมว่าหลายคนต้องคุ้น ตอนเมื่อก่อนเลยที่เราเวลามีนักเตะเจ็บในสนามแล้วก็จะมีคริสมอร์แกนเนี่ยไปกายภาพบำบัดในสนามเราน่าจะจำกันได้คือเขาเป็นอดีตแพทย์เป็นอดีตนักกายภาพหรือแพทย์นี่แหละผมจำไม่ได้ของสโมสรลิเวอร์พูลเรา นะ แล้วซึ่งล่าสุดอ่ะเหมือนเขาจะไม่ต่อสัญญากับอาร์เซนอล แล้วซึ่งเนี่ยภาพนี้คือคีแรนเทียนี่เนี่ย บอกเองนะว่าขอบคุณคริสมอร์แกนที่ ร่วมงานกันมาแล้วก็ช่วยผมในช่วงเวลาที่ผมบาดเจ็บในซีซั่นนี้มากมายเลยคือคีแรนเทียนี่พูดถึงทีนี้ถามว่าคริสมอร์แกนเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไงอีก มันเคยมีข่าวครับว่าลิเวอร์พูลเราจะดึงคริสมอร์แกนกลับมานะอาจจะเป็น หนึ่งในทีมแพทย์กลับมาเป็นหนึ่งในทีมแพทย์หรือหนึ่งในนักกายภาพบำบัดผมจำตำแหน่งเขาไม่ได้จริงผมขออภัยถ้าใครจำได้ลองพิมพ์บอกหน่อยแต่ผมจำได้ว่ามีข่าวว่าเราจะดึงเขากลับมาแล้วซึ่งตัวเขาเองอ่ะในตัวของคีแรนเทนี่เองก็บอกว่าเหมือนเจ้าตัวจะอำลา เหมือนเจ้าตัวจะอำลาทีมแล้วคริสมอร์แกนก็บอกว่าก็อำลาเช่นกันและพบกันใหม่เนี่ยนะครับ ดังนั้นแสดงว่าคริสมอร์แกนน่าจะย้ายจากทีมแน่ๆรอลุ้นดูว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับตามที่เคยเป็นข่าวส่วนคนที่มาแล้วแน่ๆนะครับคือแจ็คโบรเวอร์เอาเป็นว่าผมพูดสั้นๆแล้วกัน ผมเลื่อนๆทวิตเตอร์ดูเจอเฉยเลยนะครับมันมีคนกดไลค์ไว้แล้วมันก็ขึ้นแนะนำผมมา คือเขาทำงานเป็น เขาเรียกว่านะเจ้าหน้าที่สนาม groundman นะครับเจ้าหน้าที่สนามของวีแกนแอตเลติกแล้วก็ จบแล้วนะครับทำงานมาสุดท้ายกับวีแกนแอตเลติกแล้วเดี๋ยวเตรียมย้ายมาเป็น groundman คนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลก็ยินดีต้อนรับแล้วกันนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของติอาโก อาคันทาร่านะครับอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับมาจากอีกสื่ออีกเจ้าหนึ่ง สื่อที่รายงานวันนี้ล่าสุดนะครับมาจากมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเป็นอีกหนึ่งสื่อในแคว้นกาตาลันนะครับที่ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าต้องกรองนะครับมีทั้ง แม่นบ้างมั่วบ้างผสมกันไปนะครับสำหรับสื่อนี้แต่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยังคง มีความเป็นไปได้สูงที่จะคว้าตัวติอาโก อาคันทาร่านะครับแม้ว่าตอนนี้ จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปโดยมุนโดเนี่ยเขาบอกว่า ทาง บาเยิร์นเนี่ยพร้อมนะครับจะรับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ27ล้านปอนด์เนี่ยพร้อมรับ นะสิ่งที่รอก็คือรอเพียงแค่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเข้าไปเมื่อไหร่เท่านั้น นะครับแต่แน่นอนเขาบอกว่าเขายังเชื่อมั่นในแหล่งข่าวของเขาว่าลิเวอร์พูลจะสามารถได้ตัวติอาโก อาคันทาร่า นะครับเนี่ย เป็นรายงานจากหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับหน้าหนังสือพิมพ์ของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับ แล้วซึ่ง ถามว่ามุนโดเดปอร์ติโบสื่อในแคว้นกาตาลันมันเกี่ยวอะไรเนี่ยเปิดหนังสือพิมพ์ให้ดู มุนโดอ่ะก็เป็นสื่อหนึ่งในแคว้นกาตาลันแล้วซึ่งเจ้าติอาโกอาคันทาร่าเนี่ยก็เป็นคนเมืองบาซ่า เป็นเด็กปั้นจากศูนย์ฝึกบาซ่ามาก่อนเป็น มันเลยถ้าจะเชื่อว่าถ้ามีความจับโยงกันยังไงก็คืออาจจะมีข่าววงในซึ่งสปอร์ตก็เคยรายงานก่อนอันนี้สื่อแคว้นกาตาลันก็รายงานตรงกันดังนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับดีลนี้ยังคงไม่จบเร็วๆนี้แน่นอนอีกยาวไกลนะครับ มาส่อง6นักเตะนะครับ6นักเตะที่เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลทั้งหมดแล้วก็มาดูอัตรารองว่าใครมีอัตราต่อรองแบบน่าสนใจเป็นเต็งหนึ่งบ้างใครที่มีอัตราการต่อรองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันบ่งบอกได้เหมือนกันนะครับ มาดูคนแรกนะครับ นะ เตียโกอาคันทาร่าอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ แน่นอนอัตราต่อรองของอันเนี้ยเป็น ลงทุน11ได้10เป็นอัตราต่อรองที่เป็นเต็งหนึ่งเลยครับลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งโดดๆเลยนะครับโดยบทวิเคราะห์ตัวนี้นะไอ้สกู๊ปตัวนี้นะครับมาจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะเอ็กโคเขาทำเองเลยนะครับ แบบว่าไปเจาะมาจากสกายเบ็ดนะครับ ลิเวอร์พูลเราเป็นเต็งหนึ่งในดีลนี้เปเชตามมาที่ลงทุน2ได้7แสดงว่าราคายังค่อนข้างห่างลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งโดดๆนะครับสำหรับในดีลนี้ ส่วนในดีลของรอยเคลลี่เนี่ยลงทุน1ได้2ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1นะครับ ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1โดยที่เป็นเต็ง1ที่โดยมีทีมที่เป็นเต็ง2ตามมานั่นก็คือ เซาท์แฮมป์ตันนะรอยเคลลี่ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1ส่วนเบนไวท์ ลงทุน1ได้2เหมือนกัน ก็ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1เหมือนกันอีกเป็นแต่ว่าอันนี้เป็นเต็ง1ร่วมกับลีดยูไนเต็ดนะอันนี้ร่วมนะครับลีดกับลีดยูไนเต็ด นะเพราะว่าลีดยูไนเต็ดเองก็อยากจะขอไบรตันเซ็นขาดเหมือนกัน นะ ส่วน ฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยลงทุน1ได้3อันนี้ ความเป็นไปได้เริ่มค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเหมือนเต็ง1นะครับจะกลายเป็นอาร์เซนอลเชลซีเลสเตอร์แทนไปแล้ว นะดังนั้นดีลคูตินโญ่อย่างที่เคยพูดไปหลายครั้งว่าลิเวอร์พูลเราไม่ได้สนใจหรอกนะครับ ส่วนแจ็คกิริชเนี่ยเคยเป็นข่าวกับเราแวบๆนะครับแต่น่าจะเป็นข่าวลือนะครับแจ็คกิริชเนี่ยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ ลงทุน1ได้4นะครับ ก็เราไม่ใช่เต็งแรกๆอยู่แล้วนะครับเต็ง1เนี่ยน่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาร์เซนอลที่ก็ตามมาลิเวอร์พูลเราเป็นเต็ง3แต่ว่าผมว่าแจ็คกิริชไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะ มันราคาแพงด้วยแหละนะครับวิลล่าตั้งค่าตัวไว้80ล้านเนี่ยไม่น่าจะมีตังค์ซื้อนะครับ ส่วนคูลิบารี่เนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วว่าคูลิบารี่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลซึ่ง ก็ตามที่อัตราต่อรองออกมาเลยครับลงทุน1ได้5เนี่ยถ้าว่าเต็ง1คือแมนซิตี้นะครับลงทุน1ได้2เต็ง2แมนยูไนเต็ดลงทุน1ได้4แล้วลิเวอร์พูลเป็นเต็ง3นะครับ ถ้าดูจากอัตราต่อรองแล้วตัวที่น่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือเบนไวท์นะครับรอยเคลลี่แล้วก็ ติอาโกอาคันทาร่า3คนนี้ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด มาต่อกันที่เรื่องราวของการใช้เงิน ค่าเหนื่อย จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะต่อแต้มที่ได้มานะครับการหาค่าเฉลี่ยแล้วลิเวอร์พูลเราได้แต้ม ได้เงินต่อแต้มค่าเฉลี่ยที่ได้มามากที่สุดนะครับโดยมีการเปิดเผยจาก นิคแฮร์ริสนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินนะครับนิคแฮร์ริสเนี่ยเขาทำตารางขึ้นมานะครับอันนี้คือแต้ม นะครับนะเงินปอนด์นะครับต่อแต้มที่ผู้เล่นคนหนึ่งที่จะได้รับค่าเหนื่อยเฉลี่ยของทีมนั้นๆลิเวอร์พูลเรา ถือว่าทำได้อย่างประทับใจครับคืออย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเก็บได้54แต้มแต่ว่าค่าเหนื่อยของทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยน้อยที่สุดในลีกมาเลยหารค่าเฉลี่ยออกมาต่อคนแล้วเนี่ยเมื่อคิดเฉลี่ยกับแต้มแล้วด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่า 10,000 กว่าปอนด์ต่อแต้มต่อคนในขณะที่ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ9ครับ 55,000 ปอนด์ต่อคนต่อ1แต้ม เป็นค่าเฉลี่ยที่ออกมา ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลเราอยู่อันดับ9ของตารางถือว่าเป็นทีมที่ทำแต้มได้เยอะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยที่จากค่าเหนื่อยมาหารกันแล้วถือว่าเรามีประสิทธิภาพที่คุ้มค่าในขณะที่แมนซิตี้ครับไม่ติด10อันดับแรกแล้วแมนซิตี้ใช้เงินต่อแต้มในการเก็บแต้มเนี่ยมากกว่าลิเวอร์พูลถึง 54% แล้วก็มีแต้มกลายเป็นว่าซีซั่นนี้แมนซิตี้มีแต้มน้อยกว่าลิเวอร์พูลถึง18แต้มเลยทีเดียว นะครับอันนี้เป็นสีสันที่นำมาฝากกันส่วนจอร์จินโญ่ วานาดุมนะครับก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเราเยาวชนของทีมเรานะครับพวกดาวรุ่งของเราอย่างพวกเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตบูสเตอร์ อะไรพวกนี้นะครับในโควิลเลียมพวกนี้นะครับโดยจอร์จินโญ่ วานาดุมบอกว่าเด็กพวกนี้นะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะและเป็นเด็กที่มีความกระหายที่จะเรียนรู้จากผู้เล่นรุ่นพี่จากผู้เล่นซีเนียร์ แล้วพวกเขาไม่ได้แค่อยากเรียนรู้อย่างเดียวพวกเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพด้วยแล้วสิ่งสำคัญคือนักเตะซีเนียร์แบบเราเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำพวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเขาเมื่อวันใดวันหนึ่งพวกเขาพร้อมเนี่ยพวกเขาจะก้าวขึ้นมาแทนพวกเราได้ นะ แล้วนอกจากนี้นะครับ ไวนาดุมก็บอกว่าเด็กเราดาวรุ่งพวกนี้ จะได้รับประโยชน์จากทีมแบบเต็มที่เลยนะครับ เราเองก็ได้รับผลประโยชน์พวกซีเนียร์เพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กๆที่ฝีเท้าดีแล้วซ้อมกันแบบเต็ม 100% ถ้าเราเล่นฟอร์มเหยาะๆจะโดนเด็กพวกนี้แซงหน้าได้เราต้องแบบกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอในขณะที่พวกเด็กก็ได้เรียนรู้จากพวกเรา แล้วซึ่งในทุกๆการซ้อมเราจะเห็นเลยว่าเด็กพวกนี้ทุ่มเทแบบ 100% เต็มดังนั้นเราก็ต้องแข่งกับเด็กเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะเหยาะแยะนะครับนี่คือสิ่งที่ไวนาดุมบอกนะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ นะกับ Liverpool Echo แบบ Exclusive นะครับในหลายๆเรื่อง หนึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขามีความฝันนะครับอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นคือเป้าหมายของเขาเลยเขาอยากจะนั่งกับสโมสรแห่งนี้อยากจะเขียนประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์เวิลด์คัพแล้วก็อยากจะมีชื่ออยู่ในบัลลงดอร์นั่นคือสิ่งที่เขาฝันนั่นแหละนะครับแต่แน่นอน เขาจะพยายามตอบแทนความเชื่อมั่นที่ผู้จัดการทีมและทีมงานสตาฟโค้ชมอบให้กับเขาอย่างเต็มที่และในฐานะเนี่ยที่เขาเป็นเด็กท้องถิ่นเขาเป็นเด็กสเกลเซอร์แท้ๆเนี่ยและการที่เขาได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วมีส่วนร่วมกับทีมชุดนี้และมีส่วนร่วมกับการที่ได้เป็นแชมป์ลีกด้วยโอ้มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกดีมากๆและเขาหวังที่จะเป็นตำนานในอนาคตนะครับนี่คือสิ่งที่เคอร์ติสโจนพูดเอาไว้จริงๆยังมีบทสัมภาษณ์ของเอเลียตด้วยในเอโคเอเลียตก็พูดคล้ายๆกันว่า ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลอะไรเชิงๆนี้นะครับก็ประมาณนั้นแล้วกัน มาต่อกันที่แอนดี้โรนาแกนนะครับก็ให้สัมภาษณ์ไว้หลายเรื่องนะครับมีชมชากิรี่ด้วยนะมีชมชากิรี่ว่าโอ้โหเวลาเจอกันในสนามซ้อมชากิรี่เท้าซ้ายเนี่ยยิงแม่นมากไม่อยากจะอยู่คนละข้างเวลาแบ่งทีมนะอยากอยู่ข้างเดียวกันมากกว่า แล้วก็มีอีกหลายเรื่องหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่พูดนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับชมอาริซงเบเกอร์ว่านี่คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแบบไม่ต้องพูดถึงเลยเหนือกว่าใครทั้งนั้น เขาบอกผู้รักษาประตูเนี่ยเขาบอก บางครั้งมันไม่ได้มีแค่การเซฟประตูอย่างเดียวนะ และบางครั้งเนี่ยบางคนบอกโอ้ผู้รักษาประตูไม่มีอะไรต้องทำมากหรอกเซฟประตูอย่างเดียวแหละอย่างอื่นไม่ต้องทำแต่คุณต้องมาดูอาริซงเบเกอร์อาริซงเบเกอร์ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่เซฟอย่างเดียว อาริซงเบเกอร์ยังเป็นผู้รักษาประตูที่พยายามทำอื่นๆพยายามอ่านเกมพยายามทำในสิ่งที่มี Impact ต่อเกมพยายามมีส่วนร่วมการออกบอล แล้วอาริซงเบเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีที่ติเลยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ไม่ต้องมาเถียงกันเลยผมไม่เห็นใครจะเถียงเรื่องนี้ได้นี่คือสิ่งที่แอนดี้โรนาแกนบอกมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ มาดูกันที่เจอร์ราร์ดกันบ้างครับหลายๆคนอยากรู้ว่าเอ๊ะวันที่ลิเวอร์พูลฉลองแชมป์ในเกมที่เอาชนะ เชลซีเนี่ย เจอร์ราร์ดมาในสนามไหมหรือไม่มาหรืออะไรยังไงล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยใน documentary นะครับหรือว่าสารคดีของเจอร์เก้นคล็อปเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆนะเขาได้รับคำเชิญจากสโมสรนะให้มาสู่ในสนามแอนฟิลด์ด้วยให้มาร่วมฉลองกับนักเตะด้วยแต่ว่าเขาคิดว่าเขาควรจะอยู่บ้านมากกว่าควรจะอยู่กับครอบครัว ปล่อยให้นักเตะชุดนี้เขาได้ฉลองกันด้วยตัวเขาเองเหอะคือแบบเหมือนกับถ้าเขาไปเขาอาจจะมองว่าตัวเขาไปแย่งซีนหรือเปล่านะครับซีนเนี้ยมันควรจะเป็นซีนที่ เหล่านักเตะของทีมได้ฉลองกันเขาขอฉลองอยู่กับภรรยาที่บ้านดีกว่า แล้วซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขา happy มากๆนะแล้วแน่นอน ถ้าจะมีใครในย่านฟรอมบี้นะครับ ในย่านฟรอมบี้ที่ happy ที่สุดมันคือผมแน่นอนที่ ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยผมแน่นอนฟรอมบี้เนี่ยคือย่านตอนเหนือของเมืองลิเวอร์พูลนะครับเท่าที่ผม search ดูนะครับ แต่ก่อนมันจะมีหาดฟรอมบี้ด้วยเอาเป็นว่าเจอร์ราร์ดเขาบอกว่าในย่านฟรอมบี้อ่ะไม่มีใครที่ดีใจไปกว่าเขาอีกแล้วที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับนะก็ถือว่าอันนี้เอาสีสันนำมาฝากกันแล้วก็รวมไปถึงเรนเจอร์เนี่ยกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันนัดแรกไปแล้วแล้วก็เรนเจอร์ของเจอร์ราร์ดชนะ 1-0 นะแต่ว่าเซลติกคู่แข่งเนี่ยชนะไป 5-1 ก็ลุ้นกันต่อไปเพิ่งเล่นนัดแรกนะครับซีซั่นใหม่มาแล้ว อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe YouTube ในช่องของผมนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลเอาไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับแล้วก็มี Facebook IG Twitter ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันหรือติดต่อโฆษณาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ